นี้ใครจะรวยก่อนเป็นคนแรกอ้าวขอเสียงปรบมือให้กับคนแรก
เอาลุกขึ้น
อ่าเดี๋ยวพอทุกพอเขาแนะนำเสร็จแล้วพวกเราพร้อมกันปรบมือนะครับ
ค่ะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
หันไปทางนู้นเลยครับหันไปให้เขาด้วยเหรอเอา
อ่า
ชื่อจริงก็ตามด้วยชื่อเล่นเลย
ค่ะค่ะ ชื่อทองแพงภูบุรีค่ะ อ่าผู้แนะนำก็คือปณิสาศรีธรรมนะคะ รหัสก็ต้อง
ไม่เป็นไรครับ
หนึ่งห้าศูนย์นะคะ อ่ะเอ่อ
ไม่ได้เอาแว่นมา
อ่า
ใช่ไหม
หนึ่งห้าศูนย์
อ่าไม่เป็นไรถือยืนยันได้มีรหัสสมาชิกเดี๋ยวผมจะทำแนะนำให้ดูเป็นตัวอย่างอ่าเดี๋ยวก่อนนะครับนั่งลงก่อน
สอง
ทำให้เหมือนผมทุกคนนะเขาบอกว่าการทำเครือข่ายทำง่ายนิดเดียวอยากสำเร็จให้ทำตามผู้สำเร็จ อยากได้เดือนเป็นแสนให้ทำตามคนเดือนเป็นแสนนะอ่าผมลุกขึ้นแล้วนะครับ นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมชื่อจริงชื่อพิพัฒน์แสงสุรศักดิ์ชื่อเล่นชื่อโก้ นะครับต้องขอบคุณผู้แนะนำผมคือคุณโดมอุตสาทู่หอมรหัสสมาชิกผมคือหนึ่งศูนย์ศูนย์แปดห้าห้าสวัสดีครับ เชิญเลยเชิญเลย เติมนิดนึงขอขอบคุณผู้แนะนำด้วย
อ๋อ สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเอ่อปณิสาศรีคำผู้แนะนำคือต้องขอขอบคุณ ลูกชายนะคะดนัยศักดิ์ ทองมีเป็นผู้แนะนำแล้วก็รหัส หนึ่งห้าศูนย์สองหกหกค่ะ
ใครที่ขาดองค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งให้ยืนค้างไว้ แล้วก็เป็นอาครับผม
ดิฉันพรศิริเทพวงศา ไอ ขอขอบคุณคุณ คุณสมชายแก้วภูแก้ว เป็นผู้แนะนำค่ะ รหัสของดิฉัน ไอหนึ่งห้า หนึ่งสาม ห้าสาม
ต้นกล้าช่วยตรวจสอบด้วยนะใครมั่วรหัสมาให้ยืน
เก้าเก้าศูนย์เก้าศูนย์
เพราะว่าใครมั่วมายืนเลย
หนึ่งห้าสาม
หนึ่งห้าสามเก้าศูนย์ค่ะ
โอ้ ตัวรอดได้ตัวรอดได้
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อ
อ่า
นางสาวโสดาบันศรีบุรี
เมื่อกี้ว่าอะไรเด็กหญิง
จะออก เมื่อกี้จะออกเด็กหญิงแล้วเมื่อกี้นะ
ผมว่าผมฟังไม่ผิดนะ
ค่ะ
เด็ก
ออกอย่างนี้ค่ะ
อย่าไปนึกอย่าไปนึกถึงลูกดิ ต่อต่อต่อ
ขอขอบคุณผู้แนะนำค่ะ คุณพรศิริ เทพวงศาค่ะ รหัสของดิฉันหนึ่งห้าสี่สามหกหกค่ะ
โอ้เยี่ยม
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชลิตานามบุญค่ะ ผู้แนะนำหนูขอบคุณมาก คือพี่สมชาย มูลแก้ว
ปูนแก้ว
อยู่ไหม
เขารอรออยู่ข้างล่างรออยู่ข้างล่าง
รหัสของหนูนะคะหนึ่งห้าสามสามสี่ค่ะ
หนึ่งห้า โอเค เอาเชิญเลยครับคุณแม่ครับตามคุณแม่ครับ ลงยืนคนแรกแน่เลย เอาเอายกให้ยกให้ขอโทษขอโทษครับขอโทษ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางบุษราคำขันแก้วค่ะ ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณแม่สำรองปัจชุมชัยนะคะ ที่เป็นผู้แนะนำแล้วก็รหัสสมาชิกหนึ่งห้าห้าเจ็ดสี่เจ็ดค่ะ
ค่ะดิฉันนางสำรองปัจชุมชัยค่ะ ผู้แนะนำคุณแม่รัชนีกร ขอบคุณมากค่ะ จำไม่ได้
สายตาสั้นสายตายาว
ห้าศูนย์ ห้าเก้า
ห้าเก้าหก
อ่าโอเคมีบัตรมาก็ถือว่าผ่าน อ่าคุณพ่อเชิญเลยครับ
สวัสดีครับผม สบายดี รหัสผมต้องขอโทษนะที่จำไม่ได้ แล้วก็ผู้แนะนำขอขอบคุณคุณหนูผมมหาอยู่
ครับ อ่ะผมยกให้พ่อคนหนึ่ง
ยังไม่ได้แก่
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวผมเบรกไว้ก่อนนะถ้าแม่ไม่ได้แม่ต้องยืนเพราะแม่ อันนี้ผมเบรกเลย
ชื่อแม่รัก
ครับครับแม่
นะคะแล้วชื่อเล่นชื่อแม่รัก
ครับผู้แนะน
ผู้แนะนำคุณ ดนัยศักดิ์ทองมี
ครับ
ผู้แนะนำเป็นอย่างมากค่ะ รหัสหนึ่งห้าศูนย์สามแปดหก
ำหนึ่งห้า ต่อเลยครับ
สวัสดีทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวหนูมหาหินค่ะขอขอบคุณผู้แนะนำป๋าเสถียรจันทร์ศรีนวลค่ะ รหัสสมาชิกหนึ่งห้าสี่สามแปดสองค่ะ
ป๋าเสถียรก็ต้องรีบเอาบัตรออกมาเลยนะ
เขากลับไปแล้วนะ เสถียรจันทร์ศรีนวลครับและ รหัสสมาชิกหนึ่งห้าศูนย์ห้าเก้าเจ็ดนะครับ ขอขอขอบคุณผู้แนะนำสำหรับวันนี้คือ คุณรัชนีกรป้อมศรี
เป็นที่สีเราครับสีเราครับ สวัสดีทุกคนนะคะ ชื่อกุหลาบวิภาตังศรีค่ะ ผู้แนะนำคือคุณปณิสาศรีคำ รหัส หนึ่งห้าหนึ่งหกเจ็ดสี่ค่ะ
ถ้าจำไม่ได้ปวดแขนที่สุด ไม่พอเมื่อยแขนด้วย นะ
จำได้
เอาอย่าบอกกันอย่าบอกกันเราจะมีเต้นโชว์
สวัสดีค่ะดิฉันรุ่งฤดีดีเสมอขอบคุณผู้แนะนำนายบุญถมดีเสมอค่ะจำไม่ได้
ยืนไว้ก่อนยืนไว้ก่อน
สว่างสว่าง
ติดไว้
หนึ่งห้าศูนย์หกสาม
ไม่ใช่ อะไรของของ
ผู้แนะนำมาไหมครับผู้แนะนำนั่งในห้องนี้ไหมครับ
ไม่ค่ะสามีค่ะ
ถ้ายืนไว้ก่อนไม่รู้ละแม่จิเอ้าตาเรา
สวัสดีครับผมนายณัฐวุฒิ นินนะครับชื่อเล่นชื่อนัทครับวันนี้ขอขอบคุณผู้แนะนำคือคุณอลงกรณ์ครับรหัสผมคือหนึ่งห้าสี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดครับขอบคุณมากครับ
อ้าวแนะนำหน่อยสิเรา ถึงตาเราแล้ว
อ่ะ อ่าตายแล้วก็
ไม่ต้องไปเต้นคู่เลย
อันนี้เอาว่าจำชื่อน้องมีไม่ได้ อ่าสวัสดีครับผมชื่อดนัยศักดิ์ทองมีนะครับผมขอบคุณผู้แนะนำก็คือ น้องบีนะครับ ณัฐชการ อ่ารหัสผมหนึ่งสี่เจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งครับผม
อ่า วันนี้เราจะเอายังไงอะคนจำรหัสไม่ได้
ไม่ใช่อันนี้ทำให้แก่กับสามีเขาเพิ่งจะมา
โอเคโอเคไม่เป็นไรครับ เราต้องรู้จักกันก่อนครับก่อนที่เราจะคุยกัน แล้วตอนนี้